อรุณสวัสดิ์ค่ะ ความสุขเล็กๆ เป็นการสะสมหรือว่าสร้างความเคยชิน เพื่อที่จะทำให้เราสามารถเข้าไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นเป้าประสงค์ของแต่ละคนนะคะ ความรู้สึกที่เราก้าวเดินไปบนเส้นทาง ที่ทำให้เราเข้าไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะเป็นทั้ง เรียกได้ว่า แรงบันดาลใจที่จะเป็นทั้งความรู้สึกที่เรามีอิสระในการใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานนะคะ เป็นสิ่งที่ ครูทางจิตวิญญาณระดับโลก อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ท่านได้ถ่ายทอดกระบวนการทางจิตท่านได้สอนนะคะ สอนจากจิตสู่จิต สอนให้เราเกิดความเข้าใจจริงๆ ผ่านกระบวนการทั้งการจูนจิต ทั้งการโค้ชส่วนตัว และนั่นทำให้เราเข้าสู่ความรู้สึกที่เรารู้สึกได้ถึงจริตที่เราคุ้นเคยในความคุ้นเคยแบบใหม่นะคะ หมายถึงว่าเราสามารถที่จะสร้างความคุ้นเคยของเราใน แบบต่างๆ อาจจะ อาจจะแบบเริ่มได้วันนี้เลย แล้วเป็นความสุขที่ เรารู้สึกได้ถึง การที่เราไม่ต้องฝืนหรือว่าพยายามหรือคิดว่าเรามีความสุข อันนั้นน่ะแตกต่างกันมากนะคะ สิ่งใดที่เราทำได้เลย สิ่งใดที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันถูกกับจริตของเรา อันนี้มันรู้สึกว่ามันใช่กับจริตของเราเนี่ย เราจะสามารถทำสิ่งนั้นได้ ได้ดีได้ง่าย และการที่เราสามารถ ทำสิ่งนั้นๆได้ด้วยความรู้สึกของความสบายใจ ด้วยความรู้สึกของความสุข ไปทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย เรากำลังอยู่บนเส้นทางที่เราสร้างสรรค์ใหม่ เพื่อไปสู่ความสำเร็จที่เป็นเป้าหมายเนี่ย ได้สบายขึ้น ได้ง่ายขึ้น ได้เร็วขึ้น ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เราจะต้องเรียนรู้นะคะ เพราะว่า ถ้าหากว่าเรายังไม่เข้าใจหรือว่ามีความเข้าใจผิด ในประสบการณ์ชีวิตของเราเนี่ย จะเป็นตัวที่ดึงเราเอาไว้ แต่ถ้าหากว่าเราเปิดใจที่จะยอมรับค่ะ เรายอมรับความไม่เข้าใจของเราได้ เรายอมรับความไม่รู้ของเราได้ เราอาจจะต้องใช้เวลาในการขัดเกลา สิ่งที่เป็นเรา สิ่งที่ สิ่งที่เราปรารถนาที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นได้ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึก เรียกได้ว่ามีอิสระมากขึ้นได้นะคะ เพราะว่าเราทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ เราทุกคนสามารถที่จะฝึกฝนได้ เพียงแค่เราเปิดใจ เปิดความรับรู้ เปิดความรู้สึกที่จะเข้าถึง แล้วขัดเกลาเอาสิ่งที่มันไม่ใช่อะค่ะออก แล้วเราก็จะค่อยๆเปิดเผย ตัวจริงแท้ของเราที่ดีอยู่แล้ว ที่งดงามอยู่แล้ว ที่สว่างไสวอยู่แล้วเนี่ย ให้ได้ปรากฏออกมา เราเองก็จะยอมรับในความรู้สึกที่เป็นเราเนี่ยได้ แล้วทำสิ่งที่ เรามีความสุขในสิ่งนั้นๆนะคะ เริ่มไปก็จะเป็นการ คุ้นเคยกับ สิ่งที่เรียกได้ว่าสิ่งเล็กๆที่มันเป็นความสุขของเรานี่เองนะคะ และนั่นเป็นเส้นทางที่จะส่งให้เรา เข้าไปสู่ความสำเร็จหรือเป้าหมายใดก็ตามที่เราตั้งไว้เนี่ยได้อย่าง ง่ายขึ้นแล้วก็ได้อย่างสบายขึ้น เรียกว่าเป็นทางที่ จะบอกว่าเป็น เป็นเส้นทางลัดก็ได้ค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นเส้นตรง เส้นตรงเนี่ยมันทำให้เราไม่เสียเวลาในการไปยึดติดอยู่ ในด้านซ้ายหรือขวาเปรียบเสมือนกับด้านมืดหรือด้านสว่างของเรานะคะ เข้าใจจริงๆมันจะเบาและมีอิสระในการที่เราใช้ชีวิต และที่สำคัญเนี่ยเราสามารถใช้ชีวิตได้สนุกขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ในฐานะของคนที่มีปัญญามีมุมมองให้กับชีวิตของเราได้เหนือกว่าจริงๆนะคะ อรุณสวัสดิ์ทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆ อะไรนะคะ เอ่อ ไลค์หัวใจค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ อรุณสวัสดิ์ยังทันนะคะ สวัสดีคุณเอกเกษมค่ะ ต้องแอบนิดนึง สวัสดีค่ะ คุณติ๊กก็มานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นคุณพัทริน แคลิฟอร์เนีย อเมริกานะคะ ยินดีที่ได้ เอ่อ เจอท่าน Miracle Miracle นะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สบายดีค่ะ คุณสุนทรค่ะ แล้วก็ทุกๆท่านเลย น้องโชติกาสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่กรองทอง น้องเจเจนะคะ สวัสดี น้องเพชรนะคะ พี่การกชเวพี่การกชวันนะคะ ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปปฏิบัติธรรมอยู่ แล้วก็สวัสดี น้องพึ่งนะคะ คุณเก๋ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ รวมทั้งที่อาจจะมาย้อนฟังย้อนหลังนะคะ การที่เรา เรียกได้ว่าเปิดโอกาสให้ตัวเราเนี่ยได้เข้าถึงความสุขเล็กๆ เปิดโอกาสให้ให้เราได้เรียกได้ว่ารู้เนื้อรู้ตัว เปิดโอกาสให้เราสามารถ สามารถที่จะได้ฝึกฝนสิ่งนี้แหละค่ะ มันเป็นความเข้าใจจริงๆ ยอมรับได้จริงๆ แล้วเราจะเริ่มรู้สึกเลยค่ะว่าโลกมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยน เปลี่ยนไปจากความเข้าใจที่ปรากฏขึ้นในใจของเรานะคะ ขอบพระคุณทุกๆ หัวใจเลยนะคะ ท่าน Miracle Miracle ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วก็ เอ่อ รู้สึกดีใจนะคะ ตื่นเต้นค่ะ ขอให้ได้รับ ขอให้ ขอให้ ขอให้ได้ใช้เส้นทางของความสุขเล็กๆนะคะ ในการที่จะเดินต่อไป ในแต่ละลมหายใจ ที่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เบิกบาน ความรู้สึกที่ร่าเริง แล้วใช้ชีวิตได้สนุกสนานมากขึ้น ให้ได้รับสิ่งที่ตั้งความปรารถนาไว้ดีงามแล้ว ได้เร็วและง่ายขึ้นนะคะ ขอให้มีความสุขในปัจจุบันขณะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ <laughs> เจอกันในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้านะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ